สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลงไดรเวอร์ปรินเตอร์ของเครื่อง เอกสาร Canon C250 นะครับ อันดับแรกเรา ไปคลิก เข้าไปดาวน์โหลดไดรเวอร์ก่อน พิมพ์ไปครับ แล้วก็ คลิกที่ เว็บ จากนั้น เราเลือกเป็น 30.30 เพื่อค้นหาชื่อไดรเวอร์นะครับ แล้วก็ คลิกที่ค้นหา จากนั้นมันจะมีไดรเวอร์ขึ้นมาให้ตัวหนึ่งครับ เวอร์ชัน 30.30 คลิกดาวน์โหลดเลยครับ นี่นะครับ จากนั้นแตกไฟล์ครับ คลิกขวา กดโชว์ มาที่ แล้วก็คลิกแตกไฟล์ครับ พอคลิกแตกไฟล์แล้วจะได้ไฟล์มาตัวหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกที่ Setting ครับ คลิกที่ Yes มันจะปรากฏหน้าโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็ตอบ Yes เลยครับ Next Next ครับ จากนั้นเราจะรอ ให้คอมพิวเตอร์ค้นหา เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ จากนั้น เครื่องถ่ายเอกสารที่เราจะติดตั้ง ก็จะขึ้นมา คลิกติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ next ไป มันจะถามว่าเรา ติดตั้งเครื่องถ่ายเอกสาร ตัวนี้หรือเปล่า ถ้าใช่เราก็ตอบ start ไปเลยครับ เพื่อทำการติดตั้ง จากนั้นก็รอจนกว่า เครื่องจะติดตั้งเสร็จนะครับ พอเครื่องติดตั้งเสร็จปุ๊บ จะขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมา ให้เรา คลิก Exit ออก แล้วก็ปิดครับ ปิดครับ คราวนี้มาที่ Control Panel ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปที่ View Device and Printer ครับ จากนั้นไปที่ Printer and Scan เข้าไป คลิกที่ตัว Driver ครับ Printer Property จากนั้นก็ Property ครับ เลือกเอกสารเราให้เป็นขาวดำก่อนครับ ตั้งไว้ให้เป็นขาวดำก่อน นี่ครับ เอกสารจะเป็นขาวดำ แล้วก็ตั้งไว้ที่เป็นอินทีละหน้าเรียงครับ จากนั้นก็ กดตกลงครับ แล้ว กดเทส แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ